โทรมามื้ออื่นครับ
อีหยังก็
สมมากับหมูน้ำในหาหน้าเพื่อได้กินหลายอย่างสิกินแต่หมูมันตากแห้งอะเนาะ
อีหยังก็กึดกึดยำรัวๆเอารีเพย์ไหมกันน่ะ
ใส่กรอกใส่กรอก
มันสีบัวบัวจังใดเขาบอกว่ามันกึดกึด
หนังกรอบ
หนังกรอบ
หนังกรอบบาง
อ๋อ
เวลาเขาเอาเป็นหนึ่งเนาะ
อ๋อ
หนึ่งแล้วกินยำมันยำยำกึดกึดกึดนะอยากลองมือได้ก็อยากลองนี่แหละถ่าย
กึดกึด
FC มันสั่งมามืออื่นนี่แหละถ้าเพิ่นสั่งมาเดี๋ยวขอเสียมาให้ใส่กรอกนะมันจะมามืออื่น มันจะมีตัวสั่นตัวยาวแต่เขามาหนึ่งเขามาหนึ่งใส่หนึ่งใส่แนวหนึ่งเขานี่แหละ แต่อย่าไปปิ้งมันจะบ่อยากแคบนะ มันเสียรสชาติไว้ยังไง ถ้าไปปิ้งมันจะเป็นฮอทดอกแดงๆที่เขาปิ้งขายไม้ละ5 บาทน้ำจิ้ม
อันนี้หนึ่งเอาบ่
หนึ่ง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 แล้วมันสิตึงอยู่จังน้อยเพราะมันนอดอุ่นๆแหละกะมันหย่ำเอามาเทใส่ถาดปั่นกันกินนี่แหละบ่แตกว่าแตกหย่ำมันสิหยัง
โอเคครับ FC
โอ้ยจักสิอยากลองเลยล่ะเนี่ยเดี๋ยวจะมาให้มื้ออื่นนี่แหละ
พันพีพีสกินด้วยนะครับ
โอ้น้ำลายฟังเขาบอกแล้วก็ได้
ไงบ่พี่ไงบ่อันกึดกึดนั่น
โอ้ เจ้าคือภาพเอาหล่อแต่มันหดอยู่หั่นล่ะไปแล้วมันลวกขึ้นมันตึงขึ้นนั่นล่ะ
มีหดพร้อม
สามสายไปสายนี่แหละ
มีหดมีตึงพร้อม
มามันก็หดแล้วนะหดมีหดพร้อมมีตึงพร้อมเนี่ยมันแข็งตัวคักเดี๋ยวมันก็สิซ้ำนี่ล่ะ
แข็งพี่น้อง
ยำกึดๆนั่นล่ะ
มันแข็งด้วยเหรอ
แข็งฮอทดอกเนาะ
<laughs>
มันก็หดเอาแล้วหั่นหนึ่งมันก็สิตึงขึ้นน้อยๆยำกึดๆเดี๋ยวเรามาอื่นนี่แหละ
มีแข็งมีหด
ว้ายเจ้าก็สอกไปใจข่อยว่าเป็นคักเลย
สั่งเข้ามานะครับ
ไป
เอามือแต่จักลอง
ทั้งหมดเลยใส่กรอกเป็นบ่ครับ
แม่นเขาเอาเรื่องใส่กรอกกันล่ะ
เขาบ่ได้บอกเรื่องอื่น
เดี๋ยวเพิ่นก็ถามเขาเนาะก็ต้องอธิบาย
มันมีหดมีตึง
แหมมันหดมันลูกชิ้นมันหดมันสิบ่ได้ปอกเนาะ
คือ
แห้งหนึ่งแห้งใหญ่
แม่น
คือจังเฮากินลูกชิ้นปลาแม่นว่า
แม่ลูกชิ้นปลา
มันก็ยังพอง
เออมันสิพองตัวขึ้นแต่ถ้ามา
อันนี้ฮอทดอกมันก็ต้องพองมันก็ต้องเหี่ยวอ่ะนะ
แม่นแม่นเดี๋ยวมือเสียขอเสียมาให้
นั่นกึดๆจำไว้เด้อ
สุดท้ายนี้ซีบัคทอนพัดเป็นยังไงบ้างซีบัคทอนพัดที่ดื่มไปเมื่อวาน
โอ้
อันน้ำผลไม้แซ่บบ่
สดชื่น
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 จักรอบเมื่อคืน
ใส่
ดื่มซีบัคทอน
โอ้ผลิตภัณฑ์อันเสื่อมบ่บ่เดี๋ยวนี้
กินตอนเช้าจักรอบดีบ่
โอ้ ดีดีดีเมื่อเช้าเนี่ยกิน มันจะเป็นคล้ายๆขึ้นระบบกับไทยมันก็ดีขึ้นเนาะ
โอ้
สดชื่นสดชื่นกินแล้วสดชื่นวางบายกับยังก่อยายังก็เอาไปโฆษณาขายให้กันนะซื้อซอยนะ
เอาซีบัคทอนพัดก่อนยังมองมืออื่นเลยนะมันซีบัคได้
บ่โอ้มันสิบ่ได้ขาย
เอาซีบัคทอนพัดก่อนดื่ม
โอ้ เดี๋ยวก็สิฉีดเบิ่งมะเร็งนี่แหละ
ซีบัคทอนพัด
แม่
เจ้าสีสีอีหยังอะ
เอา
สเปรย์มานาน่ะฉีดตรงไหนปวดตรงนั้นได้พี่
ยังห้องปวดเขาก็จะฉีดโอ้แม่มันไปฉีดให้ปวด
เจ้าฟังชัดๆเด้
เสร็จแล้ว
ฉีดตรงไหน
ข่อยเห็น
ปวดตรงนั้น
ข่อยเห็นไม่บาดเอ้าเพิ่นมาเรียนแล้วเจ้าเพิ่นเอาอันนี้มาให้บอกเพิ่นมาเพิ่นก็ฉีดอยู่ได้ล่ะ
ปวดบ่
เป็นอะไรแสบ
มันเป็นจักจังไงเนาะ
เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ซีบัคทอนพัดนะ
ซี
บัคทอน
บัคทอน
พัด
พัด
นะครับ แล้วก็ TP Skin
TP Skin
สั่งซื้อได้ในนามช่อง
สั่งซื้อได้ช่องมานาสตอรี่
โอ้ขอบคุณมากครับผมเพิ่งจำผมได้นี่
แม่โอ้ยก็จำได้แล้วเนาะไปหาจังไดก็ให้ได้กันโฆษณาเนาะก็คล่องจดจดปีกัน
เจ้าของ
แม่น
คือบ่บอกว่าในโพธิคือบ่บอกว่าสร้างพงแมันบ่
ไปมื้อใดก็สอบจากมานาสตอรี่มานาสตอรี่เนาะมันก็จุดคล่องไปแล้ว
จำไว้เด้อสเปรย์คนนั้น
ทำไมไม่ถ่ายคลิปต่อถ่ายสิครับเนี่ย
อย่าต่อไปเลยผลิตภัณฑ์ผสมอีหยังนะเขาจะสีทองได้เบิดเลยเด้อ
สเปรย์มานะฉีดตรงไหนปวดตรง
ปวดตรงนั้น
แม่น
ฉีดตรงไหนปวดตรงนั้น
ปวดตรงนั้น
มันโมเมนต์ได้คิดตรงไหนดีตรงนั้น
โอ้ จังว่าจดปีกันเลยไปติดไฟฟ้าอย่าจับมาได้ก็ใส่กันท่องอ่านพูดหนึ่งกระทะไปอ่านข่าวหมดเลย
เป็นยังไงเมื่อนี้คือว่าเสี่ยวสกูตเตอร์มา
มือปฏิภาพอีกเลย
โอ้ยยังบ่ได้มา
บ่
เก็บไว้อยู่มื้อนี้ไปเอารถไปซ่อมอยู่เปลี่ยนผ้าเบรกเมื่อวานนี้ที่ข่อยขี่มา จังว่าสิไปเอาทางเขายังซ่อมอยู่ทันได้แล้วอยู่
ครับผม เอา
เดี๋ยวสิมาไหม
เอามาแล้วกลับมาผสมปูนแน่
ไหน
ให้คุณเอาเสียบอย
เฮียเพิ่นไปเฮ็ดบ่บัดนี้
โอ้
ส่วนเฮียเพิ่นไปเฮ็ดบ่
สิให้เพิ่นไปก้ออิฐก้อปูน
สิไปก่อจังได๋ก่อปูนนะคนบ่เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ปาดแต่หมู
แม่นแต่มีหน้าน้ำเขาก็ยังเฮ็ดหน้าบ่เป็นเด้อ
เนาะ
มาแล้วก็จะไปซอยผสมปูน
แต่ก็เบิ่งมือข่อยนะบ่เคยสมปูน
เพิ่นอยากไปยั่วเพิ่นเว้าอันมานาสตอรี่นั่นน่ะ
โอ้เพิ่นอยากให้ยั่วมอนาสตอรี่
แม่น
โอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวข่อยสิมาซอยแล้วมานาสตอรี่
เออนี่ผสม
เอ้าคือว่ามื้อใดอันเพิ่นสิมาลำข่อยสิมาอยู่
ผู้หนูยังบ่รู้เรื่องเนาะ
บอก โอ้เดี๋ยวจะสิมาใหม่
เออ
เออเออเออเดี๋ยว
นั่นล่ะ
มื้อนี้เมื่อสะก่อนไปเอารถ
ไปแล้วบ่
คนไปให้แม่บ้านสะก่อนเดี๋ยวจังสิมาใหม่
ที่
ค่ะขอบคุณหลาย
ครับครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิมา เดี๋ยวจะเอาของแซ่บ
ๆยังสีมาดอก
ของแซ่บของแซ่บ
เอาของแซ่บมาฝากเพิ่นมาเอาไส้กรอกอันใหญ่ๆมาให้
ขอบคุณครับ
พวกเราได้ทานกันเนาะ
แม่นๆมื้ออื่น
ครับผมเอาไปสนุกครับ
เสื้อได้เลย221มาดูที่
บ่
221อีหยัง
ยาที่มันออก21
โอ้ทะเบียนรถงามเนาะ1221
ที่มันออก21ยา
เจ๊บอยเดียวของหนูก็21พุ่น
นั่นแหละมันออกวิยา21แล้วกัน
เสียบอยมาครับผม
แล้วถ้าเพิ่นมาโทรมามันจะประกอบ
สเปรย์มานาฉีดตรงไหนปวดตรงนั้น
เออฮะละ ตรงนั้นละ อยากปวดก็ฉีดเอา
ปวดตรงไหน ปวดตรงไหนฉีดตรงนั้น
เออฮะละสิได้ขายบ่ข่อยเขาบอกจังสิ
ฉีดตรงไหนปวดตรงนั้นดิ
หูสีใสอยู่วะสิ
แต่ละคันนี้รถไม่ซ้ำกันเลย
อะไรพี่
หมอพอเฮียบอยมาแต่ละวันไม่ซ้ำกัน รถ โอ้โหแก๊สใหม่ อัปเดตมายัง Wi-Fi
บรรยากาศรอบบ่ายวันนี้ครับ บ่ายวันนี้มีอะไรเนาะ มีแนวเพิ่นมาส่งเพิ่นนะ
โหลดยังโหลดยัง
พิมพ์กล้องไว้เด้อพี่น้อง เอาก็ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ
ข้างไงแล้ววะ
นี่จะกลับไปกกอกบ่ อ้าว นี่หมอแดงจะขึ้น
เบิ่งแอดในโพธินาง
เอาคลิปแอนไนสักคลิปหนึ่งไป
บางหันจะเบิ่งข่อยบัดนี้ข่อยเบิ่งเจ้าเด้อเปลี่ยนกัน
ไปวนมา
อย่ายังนี้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวอย่าเฝ้าไป
อยู่หันอยู่หัน
เจ้าแต่เจ้าอย่าหันไปทางนู่นเด้มีทางไอ้รถนั่นแล้วมีทางไอ้นู่นเนี่ย นั่นนะ
เอามองนี้ละเอามองนี้เอามองนี้
มา เจ้าไม่รู้หรอกว่าข่อยจะถามเจ้าเรื่องนี้
คอยต้องนั่งยังไงเนี่ย
อามนมาใกล้ๆหน้าเพื่อนนี่
อะไรแม่ทายคอยแล้วแม่
สวัสดี
ทายคอยนี้
รับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะอยู่กับ
เอาโทรศัพท์เป็นยัง
ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ว่าได้เว้าหยังข่อย8 นาทีหรอ
วันนี้แอดไนโพมาถึงที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะคะวันนี้จะถามแอดไนโพว่าแอดไนโพมีความรู้สึกยังไงบ้าง เย็นนี้
ว้าวหลายเฮ้ยกระทากันแน่เฮ้ยคันเว้าก็ได้
รอกันก่อน
เอารอกันก่อน
ถามเรื่องอะไรครับถามมาเลย ยินดีตอบทุกคำถาม
มีเมียกี่คนครับ
เมื่อคืนฝันเห็นงู เมื่อคืนฝันเห็นงูสองตัว แสดงว่าอาจจะได้สองคน
โอ้เอาละสิ
ได้ก็มาที่นี่หรือว่าได้มาก่อนแล้ว
เป็นไปได้อาจจะได้มีเมียสองคน
วันนี้จะเดิน
แล้วสองคนอยู่ด้วยกัน happy ไม่มีทะเลาะเบาะแวงกัน ในความฝันในความฝัน
โอ้เดจังกึมโยไหมดูหน้าเดจังกึมก่อนแป๊บนึง
แต่ยังคือเขาใจกว้าง อย่าไปว่าเขาอย่างนั้นโธ่เอ้ย
นี่ดูหน้าเดจังกึมก่อน
เขาใจกว้างเขา happy อยู่แล้ว
ดูหน้าก่อนเอาเลย
นี่ อีกคนหนึ่งทำกับข้าว อีกคนหนึ่งถือกล้องถ่ายคลิป เป็นไปได้
เอาแบบนี้เลย
เออ เป็นไปได้
แอดไนเริ่มวางแผนแล้ว
แรงอยู่สุขสบายบ่เนาะ
เปิดใจแล้ว
คอยบ่น่าถามคำถามนี้เลย
ครับผม
แล้วคืนนี้จะกลับกกอกหรือจะเปลี่ยนบรรยากาศ
กลับกกอกก่อนเพราะว่ายังนอนบ้านตรงนี้ยังไม่ได้
เอาเหรอ
ครับผม
แล้วบ้านเดิมนี่หมดหรือยังพี่ของในบ้าน
บ้านเดิมก็ยังอยู่เอาของบางส่วนแค่กลับไปนิดเดียว เออ
อันนั้นคือออกมาเลยหรือว่ายังไงคะสรุปที่กกอก
ยัง ยัง
ตกใจหมด
แล้วบ้านที่กกอกสรุปคือ
บ้านที่กกอกเหรอ ก็อยู่ไปก่อน
ลุงเอาไงบ้านลุงที่กกอกอ่ะ
ยังไม่ได้ <laughs> ลุง
เงียบลุงเงียบลุงบอกแบกไม้มันเหนื่อย
บ้านที่กกอกก็ยังอยู่ยังไม่ได้ทำอะไร
อืม
ก็ยังเรานี่แหละอยู่ก็เราก็ไปไปมาๆไปก่อน
อ้าวนึกว่าอีกคนนึงอยู่
ฮะ
อีกคนนึงอยู่
อีกคนนึง
กกอกอีกคนนึงมาอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
อยู่เฝ้าบ้าน
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะผมว่านะจะได้ถ่ายคลิปสองมุม
เออ
เนาะ
เอาพูดหนักแน่นหน่อยสิหนักแน่นหน่อย
รู้สึกว่าจะเบาๆเลยเกิน
ก็ดีอ่ะเออเราจะได้มีคลิปสองมุม
อืม
เป็นครั้งแรกที่
แล้วก็ที่นี่
เป็นครั้งแรกที่ทุกคนถ่ายในโดยที่ไม่หันมาถ่ายลุงพล
หันก็ได้
ลุงดูดิเขาถ่ายแต่พี่นายไม่ถ่ายลุงแล้ว
ดี
ดี
เป็นไปได้
มีสายเข้าใครมีสายเข้า มีสายเข้าอ่ะคลิปนี้น้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะกราบสวัสดี
ใช่บ้านที่สัมผัสบ่ท่านได้ถามจะค่ำอยู่
ค่ะ